นะครับ ถือว่ายังก็ยังยังไม่พลาดอะไรแม้ว่าจะจะเป็นรองทางทีมจาก ญี่ปุ่นก็ตาม
ก็ทำให้พวกเขายังคงอยู่อันดับสองของตารางในกลุ่ม G ครับมีกัมบะโอซาก้ามีเป็นผู้นำนั่นคือสิบคะแนนชลบุรีมี ห้าคะแนน นะครับ ชุนนำดากอนขึ้นมาเป็นสี่คะแนนเหมือนกัน ก็นี่แหละครับแฟนยังไม่ไปไหนครับยังให้กำลังใจ เรานักเตะ ชลบุรีครับนี่แหละครับไฮไลท์ของเกมนี้ครับเริ่มต้น ในครึ่งแรกครับไพศาลภาวนายิงไปแต่ว่าแฮวครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกแฮนด์บอล ทำให้พลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม ผู้ตัดสินตังไห่จากจีนครับบอกชัดเจนแฮนด์บอลครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของนักเตะจากเกาหลีใต้แต่หลังจากนั้น ไม่กี่อึดใจ นักเตะชุนนำดราก้อนก็ได้ประตูคือจังหวะที่ลูกยิงของวิกตอร์นั้นไปชนณัฐพรพันฤทธิ์ครับ ไปเข้าทาง ของนักเตะหมายเลขยี่สิบห้าคือ ลีคูโรนะครับก็ทำให้แปรเข้าไปอย่างง่ายดายหมดสิทธิ์ครับโกศินทร์พยายามที่จะ ตามตะปบแต่ก็ไม่ทันครับทำให้ชุนนำดราก้อนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หลังจากนั้นชลบุรีเองก็พยายามที่จะ ทำเกมขึ้นมาเพื่อ ยิงประตูตีเสมอแต่ว่าบาก้า ยิงไปติด ดองยูน ซึ่งเกมนี้ดองยูนเองก็ทำหน้าที่หนักเหมือนกันครับบาก้าวันนี้แม่ยังเรียกว่าโชว์ฟอร์มไม่ออกอาทิตย์สุนทรพิษในช่วงต้นเกมมีเดียมีแรงอยู่ก็ ยิงลูกนี้ครับมีน้ำหนักแต่ว่าไม่ผ่านดองยูนครับ เจ้าตัวเองก็เรียกว่า เสียใจเหมือนกันนะครับรู้สึกเสียดายกับลูกยิงเมื่อสักครู่ แล้วโอกาสที่ใกล้เคียงในครึ่งแรกที่สุดก็คือเนฟามิโน่ครับมงแต่ไปชนคานครับ อีกครั้งหนึ่งที่ชลบุรีรอดพ้นจากการเสียประตูที่สองครับ อาเดโนชูวาครับมงลูกนี้แต่ไม่ตรงกรอบครับ กองเชียร์ของชลบุรีที่เข้ามาวันนี้ เกือบ สองหมื่น คนครับ แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังมา ชุนนำดากอนได้ประตูที่สองครับจากจังหวะที่นักเตะของชลบุรีเสียสมาธิไปนิดนึง อาเดโนชูวาแตะให้กับ หมายเลขสิบห้าครับเป็นคิมจูวุน ยิงให้ชุนนำดากอน นำสองประตูต่อศูนย์ทั้งทั้งที่เหลือผู้เล่นแค่สิบคน แต่ชลบุรีไม่ยอมแพ้ครับได้ประตูตีแตกจาก พิภพอ่อนโมครับ จากลูกโหม่งที่ลงมาครั้งแรกมีโอกาสครั้งแรกก็ได้ประตูเลยสำหรับพิภพอ่อนโมเรียกได้ว่าเรียกเสียงเฮจากแฟนชลบุรีรอบสนามนะครับ วันนี้ใครเข้ามาเนี่ยโอ้โหนึกว่าคลื่นสีฟ้าครับเต็มไปหมดแล้วครับหลังจากนั้นนี่แหละครับประตูตีเสมอที่ทำให้ ชลบุรีได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงไกลของพนุวัฒน์จินตะความผิดพลาดของ กองหลังชุนนัมดราก้อนนั้นลงไปกองกันหมดเปิดโอกาสให้กับพนุวัฒน์ได้ยิงไกลแล้ว พิภพซ้ำเพื่อความแน่ใจครับตามมาเป็นสองประตูต่อสอง แต่หลังจากนั้นนี่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่ได้ประตูเหมือนกันแล้วก็จะเสียประตูอีก